16 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 9 นาฬิกาเศษๆของวันนี้นะครับ เราก็มาเช็คสภาพใบของต้นทุเรียนที่เรากำลังทำการลุ้นดอกต้นนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ใบเขายังแก่เขียวเข้มไม่ได้ที่นะครับ ยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่เราจะดำเนินการหยุดให้น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้เราก็ยังคงให้น้ำสำหรับทุเรียนต้นนี้ต่อไปนะครับ ลักษณะของการให้น้ำเนี่ยเราดูที่สภาพใบนะครับ จะเห็นว่าใบชุดสุดท้ายนี้เขายังไม่ชูชันขึ้นมาใกล้แล้วแหละครับ แต่ว่ายังไม่แก่เต็มที่ ดังนั้นการให้น้ำในช่วงนี้ยังมีความจำเป็นที่จะต้องให้น้ำต่อไป เมื่อคืนเราก็ทำการให้น้ำไปแล้วนะครับ ดูสภาพดินที่เราให้น้ำเมื่อคืนนะครับ นี่ครับเช้ามาสภาพน้ำยังคงสภาพดินยังคงโอเค ชุ่มๆพอนิดๆอยู่ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงนี้ที่มีแมวมาข่วนเนี่ยจะเห็นว่ารากของเขาแห้งไปแล้วนะครับ จุดตรงบริเวณห่างจากโคนต้นจากโน่นมานี่นะครับ นี่ครับสภาพรากของเขาเวลาแมวเขาเขี่ยดินขึ้นมาก็ปรากฏว่าเห็นรากแห้งอยู่นะครับก็สภาพโดยทั่วไปนะครับ ก็ยังคงต้องให้น้ำรอไปก่อนเห็นไหมครับ ใบสุดท้ายเนี่ยบางกิ่งก็ยังไม่แก่เขียวเข้ม สภาพเหลืองๆอย่างนี้คือลักษณะของอาการต้นนี้ได้ธาตุอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ จะต้องมีการเติมลงไป แล้วก็ตอนเมื่อสักครู่นี่นะครับ เราก็ทำการพ่นน้ำหมักทางดินไปแล้วนะครับ รวมทั้งเมื่อคืนเราก็ให้น้ำเมื่อเช้าเราก็พ่นไปอีกครั้งหนึ่ง การให้น้ำระยะนี้เราก็สามารถให้ได้อย่างเต็มที่ไปก่อนนะครับ จะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับสำหรับที่สวนของเราเราก็จะปฏิบัติอย่างนี้คือยังคงให้น้ำเป็นปกติ ในขณะที่ตอนสายๆของวันนี้ที่บึงกาฬนั้นก็จะมีลมพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าหากว่าต้นนี้สะสมอาหารมาดีแล้ว ใบเขาเขียวแก่เข้มกว่านี้ก็จะเป็นจังหวะหยุดน้ำเอาดอกได้เช่นกัน แต่ของเราก็ยังรออยู่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะครับ อย่าเพิ่งไปหยุดน้ำนะครับ เราก็ดูสภาพใบเขามีการสะสมอาหารเริ่มจะดีขึ้นแล้วล่ะครับ อีกสัก 20 วันข้างหน้าก็น่าจะเขียวแก่เข้มนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ออกดอกในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นะครับ แล้วก็แขวนลูกไว้ทั้งหมด 30 ลูกนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทอง 7 ปีต้นนี้นะครับ ปีนี้เราก็มาลุ้นดอกอีกครั้งหนึ่ง แต่จังหวะช่วงนี้เราจะต้องมีการเดินสำรวจแล้วก็ให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับ จุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ หนอนด้วงหนวดยาวนะครับ เขามาวางไข่ไว้แล้วเขาก็แตกออกมา แล้วก็เจาะเราขึ้นไปสำรวจแล้วก็แก้ไขไปแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของอาการใบ sunburn นะครับ ที่เกิดจาก แมลงกัดใบนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ